เพื่อนที่ถามว่า Beach kk เนี่ยเป็นสาวประเภท2หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมต้องหัวเราะน่าเกลียดกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนู จะทำหมกหม้อนะคะ จะมีส่วนท้องแล้วก็ส่วนเนื้อติดนิดหน่อยนะคะ ผักที่เราจะใส่ก็จะมี ผัก จะทำแบบอาหารอีสานบ้านเรานะคะ มีผักชีลาว แล้วก็ใบแมงลัก ต้นหอมค่ะ ใบมะกรูด หอมกระเทียม แล้วก็พริกนะคะ พริกแดง แล้วก็พริกแห้ง มีข่าตะไคร้ แล้วก็ตะไคร้ซอยนะคะ เราจะโขลกรวมกันนะคะ อันนี้คือน้ำซุปนะคะ ทำเป็นน้ำซุปไว้แล้วก็ตักมานะคะ มีซอสค่ะ เกลือ น้ำปลาร้า แล้วก็ fish sauce น้ำปลา แล้วก็ อาหารอีสานนี่ก็จะรู้ๆอยู่นะคะ ว่าต้องมี ผงนัวค่ะ ต้องมีผงนัวใส่นะคะ แล้วบีจะใส่ผงปรุงรสสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้เกิดความนัวยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ มีแค่นี้ค่ะ อาหารอีสานง่ายๆของเรานะคะทำแบบแซ่บๆเลยค่ะ ขอเวลาโขลกเครื่องปรุงนิดนึงนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ถ้าใครชอบมากก็ใส่อันนี้บีดล้างเรียบร้อยแล้วนะคะพริกแห้งนี้เราไปซื้อมาจากตลาดเราต้องล้างก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าบางทีมันโดนฝุ่นนะคะ แล้วก็จะใช้พริกแดงผสมลงไปสักนิดนึงนะคะ ขอเวลาโขลกเครื่องปรุงทั้งหมดนี้แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ โขลกเข้านี้เองค่ะ โขลกไม่ต้องละเอียดมาก ได้อย่างนี้แล้วนะคะ ปรุงเครื่องเลยค่ะ น้ำซุปนี่ลงไปสักนิดนึงนะคะ ใส่น้ำซุปให้คลุกคลิกคลุกคลิก ใส่เกลือสักนิดนึงนะคะ ปั๊บ fish sauce ปลาร้าค่ะ มีใส่ลงไปเลย อันนี้ ผงปรุงรสนะคะ คนเครื่องปรุงให้เข้ากัน งั้นบีขอชิมสักนิดนึงนะคะ ชิมได้ค่ะ แต่เรียน อะไรจะเป๊ะขนาดนั้น เอาปลา เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ เนื้อปลากับท้องปลานะคะ เสียงบีดแหบๆนะคะเพื่อนๆ บีก็จะนึกถึง เพื่อนๆที่ถามนะคะคำถามของเพื่อนๆ วันนี้บีจะมาตอบแค่2คำถามนะคะ บีทำกับข้าวไปด้วยเดี๋ยวบีจะตอบไปด้วยนะคะ ปลานี่จะสุกเร็วมากเลยนะคะ บีคนให้ส่วนผสมเข้ากันเสร็จแล้วบีก็จะเปิดไฟค่ะ ใส่ข่ากับตะไคร้นะคะ ก็หอมแขกนะคะ บีใส่หอมแขกไปอีก ปั๊บ ทำอย่างเงี้ยค่ะ จะเอาใบตองนะคะ ปิดสักหน่อยนะคะ ให้มันมีกลิ่นหอมๆของใบตองสักหน่อยนะคะนะคะครอบไปเลยนะคะ ให้เนื้อปลาค่อยๆตุ๋นไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวพอสุกเราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงที่รอปลาอยู่เนี่ยค่ะเดี๋ยวบีจะตอบคำถามของเพื่อนนะคะ เพื่อนอยู่ใน IG ที่ดูคลิปของบีแต่ไม่ได้มา คอมเมนต์ในช่องนะคะ เขาดูแล้วก็ถามใน IG นะคะ เพื่อนที่ถามว่า Beach kk เนี่ยเป็นสาวประเภท2หรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> หัวเราะได้น่าเกลียดมาก เสียงแหบๆเหมือนเสียงเหมือนผู้ชายเหมือนสาวประเภท2อะไรเงี้ยค่ะ บีจะบอกว่าบีเป็นภูมิแพ้เกี่ยวกับอากาศนะคะ บีดนอนตอนคืนอ่ะเปิดแอร์เย็นหน่อยเสียงบีดก็จะเปลี่ยนแล้ว กินน้ำเย็นหน่อยเสียงก็จะเปลี่ยนแล้วเงี้ยค่ะ เขาไปเห็นในโยคะเขาว่าเหมือนผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ ขอบคุณที่ถามมานะคะ บีดบอกว่าบีดเป็นเมนทุกเดือน <laughs> พูดน่าเกลียดเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็มีมดลูกนะคะอันนี้ผ่านไปแล้วนะคะ อันนี้บีดเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ใช่ผู้ชาย ข้อที่2คือว่าบอกว่า บีดน่ะทำได้ทำนมมาไหมอะไรเงี้ยค่ะ ดูแล้วยานขนาดเนี้ยทำใช่ไหม ถ้าทำจะทำเล็กขนาดนี้นะทำทำไมขนาดนี้ เอาให้บึ้มบึ้ม ถ้าทำคงไม่ทำเล็กขนาดนี้ค่ะอันนี้คือหน้าอกนี่คือแม่ให้มาโดยตรงนะบีไม่เคยเสริมหน้าอกนะคะ เห็นในโยคะอาจจะเห็นเหมือนว่าหน้าอกใหญ่ๆเสริมมาหรือเปล่าจริงๆแล้วเสริมคงไม่ยานขนาดนี้ค่ะถ้าเสริมมันก็ต้องคงแบบเหมือนไข่ดาวคงไม่ขี้เหร่ขนาดนี้ถ้าเป็นสาวประเภทสองก็คงจะไม่ขี้เหร่กัน <laughs> อันนี้ชัวร์แล้วนะคะ ตอบให้แล้วนะคะ2ข้อนะคะ ถามอีกไม่ตอบแล้วนะคะ ถือว่าตอบแล้ว เดี๋ยวบีบได้ 50,000 subscribe เมื่อไหร่นะ เดี๋ยวบีบจะบอกหมดนะคะ sub มาให้ครบ 50,000นะคะ คนที่ถามฉันคุณอยากรู้ใช่ไหม <laughs> ขอบคุณนะคะที่ถามออกมาดูปลากันเราดีกว่านะคะ จะมาเปิดดูว่าปลาเราเป็นยังไงนะคะ เริ่มสุกหรือยังนะคะ หอมมากค่ะเพื่อนๆเอาใบตองออกแล้วนะคะ บีจะโรยใบมะกรูดลงไปค่ะ เนื้อปลาสุกแล้วนะคะ ใส่ผักที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะ คนไปให้หอมๆเข้าเครื่องสักนิดนึงนะคะ ค่อยๆใส่ผักลงไปนะคะ ใส่ลงไปหมดเลยปั๊บ บีจะตักใส่ชามเสิร์ฟเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ปั๊บนี่ ค่ะเพื่อนๆคะปลาแซลมอนหมกหม้อ บีทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ เอากระติบข้าวเหนียวมาเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านเลยค่ะ Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ